รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรเป็นเรื่องสนุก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 ฮิวสวัสดีครับก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับลมหนาว ตอนนี้อากาศก็ยังแห้งแล้งแล้วก็เย็นเย็นอยู่แต่ก็เย็นไม่มากขึ้นมาประมาณ 21 องศา ซึ่ง 21 องศาเนี่ย ก็ เราเริ่มชินกันแล้วนะฮะหลายๆท่านก็เริ่มรู้สึกกลางวันเริ่มร้อนเช้าอาจจะมีเย็นๆอาบน้ำธรรมดาน่าจะขนลุกขนชันอาบน้ำอุ่นก็โอเคไปแต่ผมปกติผมจะชอบอาบน้ำก๊อกฮะน้ำก๊อก น้ำประปาหมู่บ้านมันจะอุ่นๆพอดีพอดีไม่ร้อนเกินไปจริงๆที่บ้านไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น <laughs> โอเคครับผมก็วันนี้ต้องยอมรับว่าทุเรียนเราผ่านช่วงลมแรงมาเห็นว่าอีก 4-5 วันจากที่ ดูแอปเนี่ยจะมีลมมาแต่ก็กันโชกประมาณสัก30กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งถือว่าไม่น่าจะรุนแรงมาก ที่ผ่านมา50กิโลเมตร2วันอันนั้นรุนแรงพอสมควรแล้วก็อุณหภูมิ10กว่า14-15องศา ผมถือว่าอันนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่วิกฤตของเขานะฮะวันนี้เดินเดินดูก็ ทุเรียนน้องๆทุเรียนก็มีใบร่วงบ้างแต่ก็นิดหน่อยฮะไม่ได้เยอะแยะอะไรก็ถือว่าฟื้นฟูได้ไม่ยากไม่ยาก นะครับตอนนี้ต้นที่ใหญ่เนี่ยก็เราก็ลุ้นนะครับต้นที่ใหญ่ต้นที่จะเอาผลผลิตเราก็ลุ้นว่าจะมีดอกไหมเพราะเอิญว่าผมไม่ได้โฉบสาร ใช้โยกปุ๋ยอย่างเดียวเพราะฉะนั้นตอนนี้เองเนี่ยเราไปตัดเขาเรียกแต่งแขนงในช่วงที่พอหมดฝน เข้าปลายฝนต้นหนาวปั๊บผมก็แต่งแขนงซึ่งพอแต่งแขนงช่วงนั้นเนี่ยอาจจะเสี่ยงกับการที่จะต้องเจอใบอ่อนบ้าง ตอนนี้หลายๆต้นก็มีแสดงอาการตาใบโผล่แหลมขึ้นมาแต่ก็ลุ้นว่าเดี๋ยวถ้าตาดอกมานะฮะเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราฉีด05234เข้าไปที่ใบอีกรอบหนึ่ง ฉีดตัวเลอค่าเข้าไปอีกรอบหนึ่ง นะฮะแล้วก็ฉีดตัวโพแทสเซียม ที่อยู่ใน ธาตุรองธาตุเสริมไปอีกสักปืดหนึ่งนะครับผสมพร้อมกันเอาไม่ออกให้มันรู้ไป <laughs> นะครับ ก็ ตอนนี้ก็มาดูว่าโดยรวมเนี่ยตอนนี้ต้องถือว่าโชคดีที่ช่วงที่ลมสงบผมได้ฉีดยาไลเข้าไปเพราะว่าจากที่ฟังหลายๆท่านใน แต่ละคอมเมนต์แต่ละ คลิป ที่เราเคยติดตามเป็นประจำปัญหาหลายๆท่านเริ่มเจอกันก็คือตอนนี้ลายแดงเริ่มมา ก็ฝากไว้นะครับว่าถ้าลายแดงมาก็จะมีกำมะถันทองของโซตัสเนี่ยใช้ได้นะฮะหรือว่ากลุ่มไพริดาเบนหรือว่ากลุ่มโปปาไกหรือว่าเป็นพวก เท่าที่บางตำราเขาแจ้งมาก็จะมีอิมิดาคลอปิดนี่ก็ได้เหมือนกันแต่ผมยังไม่เคยใช้อิมิดาตรงๆในการกำจัดจาก ลายแดงนะฮะ ผมใช้แต่จักจั่นฝอยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เลย ยังไม่ได้เคยใช้โดยตรง แต่ผมใช้ไพริดาเบนเนี่ยเป็นตัวโดยตรงนะฮะไพริดาเบนก็เป็นตัวหนึ่งที่เก่งนะครับ ก็เก่งก็อาจจะมาสลับกับโปรปาไกบ้าง หรืออาจจะกำมะถันทองพอดีที่บ้านก็มีขายอยู่ ก็เตรียมเอาไว้นะครับ ก็ส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าเรื่องไรเนี่ยเป็นปัญหาอันหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือ ตอนนี้พอเข้าเริ่มช่วงแล้งเนี่ยใบที่เคยสดชื่นจากหน้าฝนสดชื่น สวยสดงดงามตอนนี้ก็จะเริ่มมีอาการ ใบก็ จะเป็นลักษณะ ไม่ค่อยสดชื่นมากสำหรับทุเรียนเล็กเนื่องจากว่าความชื้นในอากาศ ความชื้นสัมผัสมันน้อยลงนะครับ ส่วนต้นใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีเตรียมตัวแล้วผมเท่าที่สังเกตก็รู้แล้วว่าเขาเตรียมตัวเครียดแล้ว ก็อาจจะเดือนหน้านะฮะก็คิดว่าประมาณปลายธันวาหรือต้นมกรา หรืออาจจะโชคดีก็กลางธันวาอาจจะได้เห็นดอกเขานะครับ ก็หมายมั่นปั้นมือปีนี้ก็ลองทำดูนะครับ พอดีวันก่อนเนี่ยนั่งคุยกับเพื่อนๆคุยกันเรื่องทองหลาง พี่ท่านหนึ่ง เข้ามาตอบในคอมเมนต์ว่าพี่นี่ชื่อพี่ทวัฒน์นะฮะพี่ทวัฒน์อยู่ที่ชะอมที่แก่งคอยสระบุรี ซึ่ง <coughs> ผมไม่เคยไปชะอมนะฮะแต่ว่าตัวแก่งคอยสระบุรีเนี่ยเขาจะเป็น เชิงเขาใหญ่นึกออกไหมฮะถ้าเขาใหญ่เป็นที่ราบสูงเนี่ยแก่งคอยจะเป็นเชิงเขาใหญ่ที่เขาเรียกว่าแล้งคอยสมัยก่อนพี่แอดเขาแต่งเพลงเอาไว้ก็คือใครที่ผ่านดงพญาเย็นหรือดงพญาไฟมากว่าจะมาถึงตรงแก่งคอยหรือแล้งคอยเนี่ยส่วนใหญ่ก็ เรียบร้อย เสร็จอีแล้งก็โฉบกินหมดเพราะว่ามาเสียชีวิตกันตรงนี้เยอะเนื่องจากว่า กว่าจะผ่านดงพญาไฟหรือดงพญาเย็นเข้ามาเนี่ยมันก็เจอทั้งไข้ป่าเจอทั้งสารพัดเพราะว่าตรงนั้นเป็นป่าดงดิบ ในสมัยก่อนหลับตานึกถึงสมัยนี้ไม่มีละ <laughs> ก็กว่าจะมาถึงตรงแก่งคอยได้นี่ก็คงอาจจะเสียชีวิตกันเยอะแล้งก็เลยมารู้ว่าเอ้ยเดี๋ยวตรงเนี้ยอาหารเดินมาหาเราเองเขาก็รอก็เลยแล้งคอย สุดท้ายก็กลายเป็นแก่งคอยนะฮะชะอมที่แก่งคอยเนี่ยจะเป็นดินลักษณะเขาเรียกดินชายเขาดินชายเขานะฮะพอดินชายเขาเนี่ยพี่แกแจ้งมาว่าดินของแกเนี่ยเป็นลักษณะดินน่าจะเป็นดินร่วนนะผมว่าแต่ร่วนปนทรายละเอียดของแกบอก พอร่วนปนทรายละเอียดเนี่ยข้อเสียก็คือเขาจะอุ้มน้ำเยอะแล้วเวลาหน้าแล้งเขาก็จะค่อนข้างแล้งแล้วก็แข็งก็น้องๆดินเหนียวนะฮะน้องๆดินเหนียว เพราะฉะนั้นพี่เขาก็แรก ๆ ก็ปลูกบนพื้นราบธรรมดาปลูกบนพื้นราบธรรมดาเสร็จเรียบร้อยปั๊บหลังจากนั้นก็มีปัญหาว่ามันโทรมเนื่องจากว่าหน้าฝนก็ขังน้ำหน้าแล้งก็แบบมีปัญหาเรื่องดินแข็ง พี่เขาก็เลยแก้ปัญหาโดยการเซาะร่องออกมา ก็กลายเป็นทุเรียนร่องลูกฟูก แต่เป็นร่องลูกฟูกที่ปลูกทุเรียนไปก่อนแล้วร่องมาทีหลังเนี่ยไหมแต่ของผมเนี่ยมันเป็นร่องลูกฟูกที่ร่องมาก่อนแล้วทุเรียนมาทีหลัง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่เขาก็ใช้ทองหลางเนี่ย พี่เขาใช้ทองหลางเป็นตัวพยุงเป็นพี่เลี้ยงให้ทุเรียน ทุเรียนเท่าที่คุยกันวันก่อนเนี่ยพี่แกให้รายละเอียดว่าต้นที่แก่สุดในสวนกันเนี่ยประมาณ 12-13 ปีละ เผอิญว่าช่วงที่พี่เขาปลูกเนี่ยเขาปลูกค่อนข้างชิดกันนะฮะ60 เซนติเมตรประมาณ60 เซนติเมตรก็ชิดเลยฮะแล้วพอเอาทองหลางลงไปก็ยิ่งแน่นปัญหาก็คือพี่เขาก็เลยต้องแต่งกิ่งทองหลางเนี่ยให้ชะลูดเพื่อให้มันทะลุและโผล่ขึ้นไป ปกคลุมทุเรียนก็คือให้มันสูงกว่าทุเรียนนะฮะแต่ว่าระหว่างที่เขาเดินทางแล้วเจอทุเรียนเนี่ยเขาจะลิดกิ่งออกหมดเพื่อไม่ให้รบกวนทุเรียนนะฮะ สิ่งที่พี่เขาเจอก็คือหลังจากเอาทองหลางใส่เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ช่วงแล้งเนี่ยดินก็ไม่ได้แข็งจนเป็นอันตรายในขณะที่ช่วงฝนเนี่ยก็ไม่ได้ขังน้ำจนทุเรียนอยู่ไม่ได้ก็กลายเป็นพี่เลี้ยงที่เราเคยคุยกันไว้เมื่อคลิปก่อนๆนู้นน่าจะปีที่แล้วที่ผมไปเจออาจารย์วรพัฒน์นะฮะไปเจออาจารย์วรพัฒน์ในงานเลี้ยงศิษย์เก่าของมหาลัยเกษตรศาสตร์ที่กำแพงแสนนะฮะ พอดีอาจารย์วรพัฒน์เขาก็โชคดีเป็นรุ่นน้องเรา รุ่นใกล้ๆกันก็เลย รบกวนไหว้วานให้เพื่อนอีกคนซึ่งปัจจุบันก็เสียชีวิตแล้วคือคุณวีระเฮ้ยติดต่ออาจารย์ไก่ให้หน่อยอยากคุยด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าสมัยเรียนเราก็ ไม่แน่ใจว่าเคยเจอน้องมา เสร็จแล้วก็ได้คุยกันประเด็นที่คุยกันวันนั้นก็คือเรื่องทองหลางเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นทางพี่ธวัฒน์ก็เอาต้นทองหลางมาปลูกผลปรากฏว่า แก้ปัญหาพวกนี้ได้เลยนะฮะพอแก้ปัญหาพวกนี้ได้สิ่งที่แกได้แล้วก็เล่ามาในคลิปก็คือว่า ช่วงที่หน้าร้อนเนี่ยมันจะมีพายุฤดูร้อนปกติหลายๆสวนแถวนั้นเนี่ยแถวนั้นก็จะทำทุเรียนเยอะนะแถวชะอมแถว แก่งคอยนะฮะช่วงพายุฤดูร้อนมาเนี่ยมันก็จะพัดมาแต่ละบ้านก็เจอปัญหาเรื่องทุเรียนร่วงแต่ของพี่เขาเนี่ยน้อยมากเนื่องจากว่าไอ้ตัว ทองหลางเนี่ยเขาจะไปเป็นวินเบรกให้มันก็ใช้ได้นะมันก็เก่งเหมือนกันนะไอ้ต้น ไอ้ทองหลางเนี่ยนะครับก็ช่วยได้เยอะนะครับในขณะเดียวกันที่สวนพี่เขาเนี่ยก็มีทุเรียนพื้นเมืองนะฮะประมาณ20กว่าสายพันธุ์นะครับเป็นการอนุรักษ์ทุเรียนจากเมืองนนท์นะครับแล้วเผอิญดินเนี่ยก็น้องๆดินเหนียวแต่ผมไม่แน่ใจว่าดินตรงนั้นกับดินที่ผมอยู่เนี่ยไอตัวโพแทสเซียมเนี่ยมันจะแตกต่างกันไหมเพราะว่าเราไม่เคยส่งดินเข้าไปวิเคราะห์ นะครับถ้าดินโซนดินเหนียวที่อยู่นนทบุรีเนี่ยอันนี้คือดินราบลุ่มสามเหลี่ยมดินดอนปากแม่น้ำก็เรียกดินเดลต้านะฮะ ก็ดินสามเหลี่ยมดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเนี่ยลักษณะคือแร่ธาตุสูงแต่ว่าเผอิญว่ามันเป็นดินเหนียวที่เกาะกันด้วยอนุภาครุนแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยการปลดปล่อยธาตุค่อนข้างจะยากแต่ว่าทุเรียนเนี่ยเขาคงเซาะเซาะเซาะดึงออกมาได้พอดึงออกมาได้ทุเรียนเมืองนนท์มันเลยอร่อยเนื่องจากโพแทสเซียมเขาสูงมากแล้วก็แร่ธาตุต่างๆสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรากินทุเรียนเราจะบอกทุเรียนเมืองนนท์อร่อยแต่ของพี่เขาเนี่ยนะครับ ผมยังไม่เคยได้ชิมแต่ว่า จากที่ดูในเพจพอดีเดี๋ยวผมแนบหน้าเพจแล้วก็ในคอมเมนต์ จะมีลิงก์เพจลองกดเข้าไปดู แกบอกว่าช่วงแรกๆเนี่ยคนก็มา ขอซื้อกินไปกินมาติดใจจาก สองลูกเป็น5ลูกเป็น10ลูกตอนนี้กลายเป็นว่าสวนนี่หมดเลยพอลูกออกมานี่โดนจองหมดเลย แล้วก็ช่วงที่ทุเรียนออกเนี่ยรถเก๋งจอดเต็มหน้าบ้านเลยโอ้แจ๋วเลยแหมนะฮะคนก็มาจากต่างถิ่นอยากลิ้มรสทุเรียนแกเนื้อคงเป็นครีมมาฮะก็อร่อยมากเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เผื่อว่าท่านใดอยู่ละแวกใกล้เคียงหรือมีโอกาสผ่านไปก็ลองแวะเข้าไปเยี่ยมชมนะฮะชื่อสวนพี่ทวัฒน์นะฮะชื่อสวนอะชื่อสวนตาเปียกนะฮะแต่ตัวพี่ก็ชื่อพี่ทวัฒน์นะครับไม่รู้ว่าตาเปียกกับพี่ทวัฒน์เนี่ยคนเดียวไหมปัจจุบันพี่เขาก็70กว่าแล้วนะฮะแต่แข็งแรงโอ้โห ก็ได้คุยกันสนทนากันเรื่องส่วนตัวนิดหน่อยพี่ก็เป็นอาจารย์นะฮะเป็นอาจารย์สอนเกี่ยวกับ วิศวกรรมเรื่องวิศวกรรมการวัดค่าวัดต่างๆวัดไม่ใช่ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเป็นวัดแบบวัดวาอาราม <laughs> ไม่ใช่นะวัดค่าแบบ เป็นวัดสเกลเล็กๆจนแบบละเอียดมาก แล้วก็ถูกเชิญไปสอนที่ต่างประเทศโดยเฉพาะเยอรมันเนี่ยพี่บอกบินไปบ่อยมาก ก็เป็นบุคคลที่มีความรู้มากนะฮะแล้วก็วันที่เกษียณบั้นปลายช่วงท้ายชีวิตก็หันมาทำสวน ได้ดังใจเลยนะครับปีหนึ่งก็รับทรัพย์หลายแสนบาทนะฮะปัจจุบันพี่เขามีทุเรียนอยู่แปลงนั้นน่าจะอยู่ประมาณ 5-6 ไร่ นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีอีกไหมแต่ว่าคุยกันเนี่ยพี่เขาก็มีแต่ทุเรียนพี่เขาเนี่ยมันจะค่อนข้างถี่รู้สึกจะเป็น6เมตร4เมตรหรือ6เมตรหรือ6คูณ4เนี่ยผมจำไม่ได้แน่นะฮะก็เดี๋ยวลองดูนะฮะลองเข้าไปในเพจพี่เขาแล้วก็ลองเข้าไปดูกันก็ฝากนะครับว่าพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่ทำทุเรียนแล้วประสบความสำเร็จหรือว่าได้ผลผลิตที่ดีอยากจะเอามา อวดโฉมเอามาโชว์กันเอามาประชาสัมพันธ์ก็ยินดีนะฮะก็ติดต่อทางไลน์ฝากนิดนึง สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่จะแอดไลน์เข้ามาเนี่ยผมเพิ่งทราบนะฮะว่าพี่เขาส่งเข้ามาตั้งนานแล้วแต่เผอิญว่าในไลน์เนี่ยผมต้องไปกดยอมรับเป็นเพื่อนก่อนมันถึงจะเด้งขึ้นมาเพราะฉะนั้นท่านที่ติดต่อมาก่อนเนี่ยมันจะไม่มาเลยเพราะฉะนั้นเวลาถ้าท่านแอดไลน์จากเบอร์โทรศัพท์ผมหรือจาก QR code เนี่ยรบกวนโทรมาบอกสักนิดนึงเพราะว่า FC ในไลน์ผมเยอะมากนะฮะเยอะมากแล้วก็บางทีเราแทบจะดูไม่หมดพยายามไล่ดูนะโอ้โห บางที Good Morning กันนี่ Good Morning กันเป็น 20 นาที <laughs> โอเคแต่ก็ถ้าไม่ยุ่งจริงๆส่วนใหญ่ผมจะทำแต่บางวันอาจจะขาดหายไปบ้างต้องขออภัยเพราะว่าบางทียุ่งมากนะฮะก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่อยากสนุกกับการเกษตรลองมาทำดูนะครับก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กสิกรแข็งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม